สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินของชาวราศีกันย์นะคะ ว่าบรรยากาศการงานการเงินของชาวราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้จะเป็นอย่างไรค่ะ ชาวราศีกันย์นะคะก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคมถึงวันที่ 23 กันยายนค่ะการทำนายนะคะเราจะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานก็คือ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ แล้วก็เป็นคำทำนายสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะคะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ว่างงานนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันจากคนที่ทำงานประจำเลยนะคะ ว่าบรรยากาศการงานของคุณนะคะ ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ ค่ะ คนที่ทำงานประจำนะคะ ได้ไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ ตามมาด้วยไพ่ The Lover นะคะ แล้วก็ไพ่ The Hierophant ค่ะ เดือนนี้นะคะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะ จะเป็น คนที่อายุน้อยกว่านะคะ เป็น ลูกน้องก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นรุ่นน้องอะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนที่เด็กกว่านะคะ เป็นชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟก็จะเป็นคนที่มีความแบบเฉลียวฉลาดนะคะ ทำงานเก่งนะ แต่ว่าค่อนข้างใจร้อนนะคะ ชาวธาตุไฟก็คือคนที่เกิดในราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ บรรยากาศการงานของคุณในช่วงนี้นะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องเริ่มต้นเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ ทำให้คุณจะต้องแบบ พัฒนาเรียนรู้นะคะ แต่ว่าก็ คุณได้ทำงานที่คุณรักนะ เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกดีนะคะ หรือเป็นไปได้เหมือนกัน บางคนอาจจะพบรักในที่ทำงานหรือว่า ทำงานแบบกับคนรักอะไรแบบเนี้ยนะคะ เป็นไปได้เหมือนกัน เดือนนี้อาจมีเรื่องราวบางอย่างที่เข้ามาทำให้คุณต้องใจร้อนหงุดหงิดนะ ให้ชาวราศีกันย์ระมัดระวังนะ เดือนนี้ยังไงก็ต้องให้อภัยเนาะ เพราะว่าอาจจะทำให้คนที่อายุน้อยกว่าที่เข้ามาอาจจะสร้างเรื่อง ปวดหัวให้คุณนิดหน่อยนะ ยังไงเดือนนี้ให้ ให้คุณใช้แบบความใจเย็นนะคะ ให้อภัยนะคะ ถ้ามีเรื่องราวอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะคะ เพราะเดือนนี้บางครั้งเนี่ยการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆการทำอะไรที่มันใหม่นะคะ มันก็มีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดเหมือนกันนะคะ จบคำทำนายสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์นะ เดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ ได้ไพ่5ไม้เท้านะคะ ตามมาด้วยไพ่จัสติกค่ะ แล้วก็ไพ่สี่ถ้วยนะคะ เดือนนี้นะ คนที่ทำอาชีพอิสระทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าฟรีแลนซ์นะคะ ระมัดระวังคำพูดหน่อยนะคะ เพราะว่าอาจจะมีโอกาสที่จะเกิดแบบข้อขัดแย้ง เกิดความขัดแย้งแล้วถ้าเกิดคุณ ไม่ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์หรือว่าคำพูดนะคะ อาจจะเป็นการลุกลามไป เป็นการทะเลาะกันได้นะคะ อะไรก็ตามที่เป็นข้อขัดแย้งเดือนนี้ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ยังไงเนี่ยความยุติธรรมนะคะ เป็นเดือนของคุณนะคะ ชาวราศีกันย์ คุณจะได้รับความยุติธรรมกับอะไรก็ตามที่คนอื่นเนี่ยมาทำ เหมือนแบบมาเอาเปรียบคุณหรือว่ามาทำให้คุณรู้สึกแย่อย่างเงี้ยหรือว่าอะไรก็ตามที่คุณแบบมีข้อขัดแย้ง มีข้อโต้แย้ง ข้อพิพาทคดีความพวกเนี้ยค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนของคุณนะคะ คุณจะได้รับความเป็นธรรมนะคะ แต่ว่าบรรยากาศอาจจะน่าเบื่อสักนิดนึงแหละเนาะ เพราะว่ามันจะมีแบบคุณจะต้องเก็บอารมณ์อะนะ มันทำให้คุณรู้สึกเบื่อเบื่องานนะคะ สำหรับเดือนนี้ยังไงก็ให้อดทนนะคะ จบคำทำนายนะคะ สำหรับคนที่ทำ ธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ คนที่ว่างงานอยู่รองานอยู่ เดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ เดือนนี้ได้ไพ่6ถ้วยนะคะ ตามมาด้วยไพ่6ดาบค่ะ แล้วก็ไพ่ The Tower นะคะ คนที่รองานนะ เดือนนี้อาจได้เจอกับเพื่อนเก่านะคะ สถานการณ์เก่าๆ เพื่อนที่ทำงานเก่าหรือว่าเพื่อนสมัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะมีการเข้ามานะคะ คุณอาจจะมีการลองถามนะคะ หรือว่าขอความช่วยเหลือ แต่ว่าตอนนี้คือมันยังไม่ได้จริงๆนะคะสำหรับเดือนนี้ยังไงก็ต้องรอไปก่อนนะคะ เพราะว่า สถานการณ์ไม่เป็นใจเลยค่ะ คนที่คิดว่าจะช่วยคุณน่ะนะ หรือว่าสิ่งที่คุณคาดหวังว่าจะได้อะเดือนนี้กลับเหมือนไม่ได้ข่าวดีอะเนาะ สิ่งที่รอคอยก็ยังไม่ได้ แถมมีอะไรที่เข้ามาทำให้รู้สึกตกอกตกใจอยู่พอสมควรอีกเนาะ ยังไม่ใช่เดือนที่ดีสำหรับการเริ่มต้นนะคะ ยังไงให้คุณลองมองหาอะไรใกล้ๆตัวทำไปก่อนนะ เพราะว่าเดือนนี้นะ งานที่รอคอยนะคะ ข่าวดีที่อยากจะได้ยินอะ เดือนนี้ยังไม่ได้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่รองานนะคะ ค่ะ จบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ การเงินเดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ ค่ะ เดือนนี้ได้ไพ่2ไม้เท้านะคะ ตามมาด้วยไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่6เหรียญนะคะ หลายคนนะมีความคาดหวังนะในเรื่องการเงินเนาะ ว่า อาจจะพยายามลองหารายได้เพิ่มนะ หรือหาหนทางใหม่ๆนะเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะ ซึ่งเป็นอะไรที่คุณยังไม่เคยทำหรอกค่ะนะคะ หรือว่าบางคนมองงานที่ติดต่อกับต่างประเทศอะไรแบบเนี้ยนะ คือคุณก็มองเห็นแหละว่ามันมีโอกาสเข้ามา แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะก้าวไปได้ถึงจุดนั้นนะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับเรื่องการเงินของคุณในช่วงนี้เป็นชาวธาตุดินนะคะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ อาจจะเป็น ลูกหลานเด็กอะไรแบบในครอบครัวนะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ ชาวธาตุดินจะมีลักษณะ ค่อนข้างดูนิ่งแล้วก็สุขุมนะ อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะ หรือว่าเป็นคนที่เกิดในราศีกันย์เหมือนคุณนะคะ ราศีพฤษภหรือว่ามังกรนะคะ ค่ะ เดือนนี้มีเงินเข้ามาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง แล้วก็ ดีไม่ดีอาจจะมีคนที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณด้วยนะ ซึ่งบางครั้งคุณก็เหมือนมีความจำเป็นที่จะต้องให้ไปอ่ะ มันก็เลยยิ่งทำให้เงินที่เข้ามาของคุณนะคะ คุณจะต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้น เพราะว่าต้องแบ่งเงินไปช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินของชาวราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคม 2564 ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ